เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูเกมที่คุณจะได้ออกผจญภัยไปในโลกอันสุดแฟนตาซี นานาเรื่องราวกับเหล่าเกมเปิดโลก Open World ที่ให้อิสระการเดินทางบนแผนที่ขนาดใหญ่ ซึ่งในวันนี้อิงก็ได้หยิบมาแนะนำให้คุณได้รู้จักถึง ห้า เกมกันเลยค่ะ ส่วนจะมีเกมไหนที่คุณโดนใจหรือว่าติดตามอยู่ต้องมาดูกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเกมที่หนึ่งกันเลยค่ะ ขอหยิบเอาเกมภาคต่อของซีรีส์เกม Horizon Zero Dawn ที่มีกำหนดลงให้กับเครื่องเล่น PlayStation ห้า กัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Horizon Forbidden West สำหรับในเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ในสไตล์ Open World ที่มีการเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตอันไกล ในปี สองพันหกสิบสอง ซึ่งเป็นโลกที่เรียนรู้การสร้างหุ่นยนต์แล้วก็ภาพโฮโลแกรม แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อันเลวร้ายและก็โปรเจกต์ Zero Dawn นั้นก็ทำให้โลกรอดพ้นจากการถูกทำลายจนกลายมาเป็นโลกทัศน์โดยรวมในภาคแรกค่ะเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสกับการผจญภัยของเอลอย นักล่าสาวจากเผ่าโนระที่ต้องเดินทางไปยัง Forbidden West ดินแดนลึกลับแห่งใหม่เพื่อทำการค้นหาต้นตอของภัยพิบัติที่อาจทำให้โลกพังพินาศขึ้น เกมนี้ทางผู้เล่นจะได้ตื่นเต้นพบกับเหตุการณ์เรื่องราวสิ่งใหม่ๆของเกม ไปจนถึงเนื้อเรื่องที่มีส่วนขยายให้ดูน่าติดตามค่ะ มาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ เปิดอิสระให้ทางผู้เล่นได้ท่องโลกกว้างกันแบบจัดเต็มแถมในเกมนี้ก็ยังมีการเพิ่มเหล่าสัตว์เครื่องจักรกลใหม่ๆ ที่คล้ายกับไดโนเสาร์นานาสายพันธุ์มาผสมโรง ทำให้ตัวเกมดูแฟนตาซีน่าเล่นมากขึ้น ดูจากเรื่องราวแล้วนะคะ เกมนี้ก็คงมีระบบ gameplay ที่จัดเต็มมากขึ้นกว่าเกมภาคก่อนแน่นอนเลยค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ก็มีกำหนดลงบนเครื่องเล่น PlayStation สี่ และก็ PlayStation ห้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นู้นเลยค่ะ เรามาดูเกมที่สองกันต่อเลยค่ะ จะพามาแนะนำกับเกมเปิดโลกในสไตล์ Minecraft ที่ใส่ความเป็นแฟนตาซีเข้าไปอย่างเต็มสูบ แถมยังเป็นเกมที่ทางค่าย Riot Games ได้สอยมาครอบครองอีกด้วยค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า Hytale นับว่าเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในสไตล์ Sandbox ที่มีเหล่าอาชีพต่างๆ อันมีทักษะความสามารถมาให้ทางผู้เล่นได้เลือกเล่นหลากหลายแบบพร้อมอาวุธหลากหลายสไตล์ และที่สำคัญสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันถึง สี่ คนเลยค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาผจญภัยในโลกสุดแฟนตาซีอันกว้างใหญ่ พร้อมออกหาไอเทม ทรัพยากรต่างๆมา craft เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกและก็อาวุธ เพื่อต่อสู้กับเหล่าศัตรูตามสถานที่ต่างๆ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีการเพิ่มระบบขว้างปาของที่อิงระบบฟิสิกส์เข้ามาช่วย สามารถหยิบทุกอย่างมาขว้างปาได้แม้กระทั่งอุนจิมูลสัตว์นั่นเองค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าเกมนี้ก็มีระบบการปรับแต่งตัวละคร รูปร่างหน้าตาชุดต่างๆ สามารถออกแบบตามสไตล์ของตนเองได้ พร้อมกับการตะลุยดินแดนต่อสู้กับ monster มากหน้าหลายตาในโหมดมินิเกมที่มีให้คุณได้เลือกเล่น ไม่ว่าจะเป็นโหมดรองรับ mod โหมดที่สามารถถ่ายทำคลิปตัดต่อได้ สร้างคอนเทนต์กันให้สนุก หรือแม้แต่โหมดสงครามต่อสู้กันก็มีค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีข่าวว่าพร้อมเปิดวางจำหน่ายให้เล่นกันในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง บนเครื่องเล่น พี ซี ใครที่สนใจก็สามารถลองไปติดตามกันก่อนได้เลยค่ะ มาดูเกมที่ สาม กันเลยค่ะ ในเกมนี้เนี่ยขอแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Frozen Flame นับว่าเป็นเกม พี ซี Online Action เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผสมกับแนว Survival ในรูปแบบ Open World ที่ทางผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยไปในโลกของอาคาน่า ดินแดนสุดแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และก็ปริศนาต่างๆ ทางผู้เล่นจะมาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ต้องหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้ พร้อมกับการปกป้องโลกจากการรุกรานของพวกมอนสเตอร์ และทางผู้เล่นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเข้าไปปราบปรามเหล่าบอสตัวสุดท้ายให้สำเร็จก่อนที่โลกใบนี้จะถูกทำลายล้างลงอีกครั้งค่ะเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้เข้าไปตะลุย dungeon และเก็บสะสม The Flame ดวงไฟอันเป็นพลังงานปริศนาที่สามารถนำมาพัฒนาร่างกายของตัวละครได้ สามารถสร้างเวทมนต์ใหม่ๆอันทรงพลัง ซึ่งทางผู้เล่นในเลเวลสูงๆจะสามารถสร้างที่อยู่อาศัย สามารถจับสัตว์หรือเดินทางไปยัง dungeon ใหม่ๆได้ค่ะ และก็ทางผู้เล่นยังสามารถสร้างห้องส่วนตัวเพื่อเล่นแบบคนเดียว หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันก็ได้นอกจากนี้เราก็สามารถเล่นกับผู้อื่นๆ หรือจะทำการ พี วี พี กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ โดยหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นั้นจะรองรับผู้เล่นได้สูงสุดถึง ห้าสิบ คนกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวันวางจำหน่ายบน พี ซี ผ่านร้านค้า Steam ภายในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนแพลตฟอร์ม PlayStation สี่ Xbox One และ Nintendo Switch นั้นยังคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ในเกมที่ สี่ ขอหยิบเอาเกมรูปแบบ Souls ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโลกของพินอคคิโอ หรือหุ่นไม้จมูกยาวเวลาพูดโกหกมาทำการแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า Lies of P นับว่าเป็นเกมแนว Souls-like ที่จะพาคุณมาเผชิญหน้ากับโลกล่มสลาย อันรายล้อมไปด้วยเหล่าสิ่งชั่วร้ายหม่นหมอง ภายในมหานครแห่งคลาสทางผู้เล่นจะมาเป็นหุ่นไม้พินอคคิโอที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับจดหมายโน้ตที่เขียนว่าจงตามหามิสเตอร์เกปเพตโตที่อยู่ในมือค่ะ เขาจะต้องออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองปริศนาเพื่อพยายามไขความลับของเรื่องราวทั้งหมด พร้อมกับการหาทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอดในโลกใบนี้ด้วยการโกหกที่จะช่วยเขาได้เกมนี้ทางผู้เล่นจะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ด้วยการใช้อาวุธธรรมดา หรือนำไปดัดแปลงเป็นอาวุธสุดพิเศษ บวกกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆไว้ต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่เหนือชั้น ซึ่งตัวเกมนี้ก็ยังมีภารกิจให้ทำกันค่ะ โดยภารกิจนี้ก็ต้องอาศัยการโกหกและการตัดสินใจในการเลือกทางเดินที่ดี เพราะว่าการเลือกทางเดินนั้นจะส่งผลกระทบกับการดำเนินเรื่องราวทั้งหมดไปจนถึงบทสรุปที่ทางผู้เล่นจะได้พบเจอที่แตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีแผนว่าจะมีการกำหนดวันวางจำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series X ค่ะ สำหรับเกมสุดท้ายในคลิปนี้คุณผู้ชมที่อยากจะเป็นพ่อมดแม่มดในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์คราวนี้จะได้มาสานฝันกันเสียทีค่ะกับเกมที่มีชื่อว่า Hogwarts Legacy โดยเกมนี้ก็มีการทำออกมาในแนว Action อาร์ พี จี ผจญภัยในมุมมองบุคคลที่ สาม พร้อมเรื่องราวอันสุดมหัศจรรย์แฟนตาซีที่คุณจะได้ปรับแต่งสร้างตัวละครพ่อมดหรือว่าแม่มด มาใช้ชีวิตอยู่ในโลกเวทมนต์ภายในโรงเรียนฮอกวอตส์อันโด่งดัง พร้อมมาคัดเลือกเข้าบ้านทั้งสี่แยกหอกันไปใช้ชีวิตกันได้อย่างอิสระเลยค่ะ เกมนี้ก็ได้มีการใส่เรื่องราวให้เราได้โลดแล่นไปในจักรวาลของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ โดยทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนฮอกวอตส์ช่วงเวลาย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนเรื่องราวทั้งหมด บวกกับเรื่องราวเสริมในโลกเวทมนต์ที่ทางผู้เล่นนั้นจะได้มาเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถเลือกทางเดิน พร้อมกับการต่อสู้กับเหล่ามารร้าย และก็ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายกันให้สนุก บอกเลยนะคะว่าสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องห้ามพลาดกันเลยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีแผนว่าจะมีกำหนดวันวางจำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง บนเครื่องใน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series X มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน สำหรับในคลิปนี้อิงก็ได้มาแนะนำเกมสนุกแนว Open World ครบทั้ง ห้า เกมกันไปแล้วนะคะ หากว่าคุณยังไม่หนำใจหรือว่าอยากจะดูคลิปเกมอื่นๆอีกก็สามารถมาดูคลิปที่ช่อง VisualGamerTH และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ